ยืนอย่าหนี นี่ยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวก่อนเพื่อความเท่ โหวตตัวเองด้วย
เอ้า แล้ว jester มึงฆ่าได้ไงวะ
อ้าว ก็บอกแล้วหล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่
หล่อเท่
โอ้โห ฆ่าแบบต่อหน้าต่อตาบอกว่าเป็นตำรวจเฉยเลยกูถามแบบเอ้ยใจเย็นช่วยกูด้วย เอาละครับเกมนี้ครับผมได้เป็นแต่ละตัวแม่งเอ้ยตัวมหัศจรรย์แบบตัวมดแดงงั้นเลย ผมเป็น jester ครับทุกคนครับ ผมจำเป็นต้องโดนโหวตออกเท่านั้นด้วยนะแม่งเอ้ย
ไอเทนน่ากลัวชิบหาย
ไม่ ถ้าพี่บอดไม่ชัวร์จริงพี่บอดต้องกด skip นั่นน่าแต่กล้าเล่นมากเลย
ผมกล้าพี่เพราะผมมั่นใจว่าสองคนนี้ต้องเป็นเจสหนึ่งคนพี่ไปอเล็กกับพี่ขวดอ่ะถ้าพ่อบ้านกาจะ ลองดู stream ย้อนหลังผมดิผมพูดทุกช็อตทุกช็อตเลยให้ลูกเพจฟังพี่
ไม่รู้อะแต่ตอนนี้พ่อบ้านต้องบินก่อนแล้วไม่ไหวแล้ว
อะไรอะ
กำหมัด
อเล็กบอกมาว่าใครเป็นอะ
ผมอะบอกเลยนะว่าพี่จอร์นสโนว์ไม่กับน้องออมเป็นคนหนึ่งครับ
เพราะว่า
เขามาเดินกับผมแล้วมันไม่มีศพไง
เหตุผลฟังขึ้นให้ผ่าน แต่ว่าตอนนี้เอาผมออกมาก่อน
ยังไงน้องออมว่าแล้วจิตปรุงแต่ง
น้องออมว่าไงน้องออม
เอาละทุกคนครับมันถึงเวลาที่ผมจะต้องแสดงแสงยานุภาพต่อแสงยานุสิทธิ์ 48,645 คนแล้วนะครับ แต่ละตัวที่ผมได้เป็นแม่งยากที่เป่งเลยว่ะแม่งยากจัดเลยแม่งยากแบบแม่งยากอ่ะ เขาไม่กล้าขึ้นไปว่ะเขากลัวว่าผมจะปาดเขาแสดงว่าเขาเต็ง เอ้าใครหลุดอ่ะ โอ้เอาไงดีวะเวทก็ไม่มีให้ทำพี่พายอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ย เอาไงดีเอาไงดีอุ้ย พี่มินหลุดครับส่วนผมอ่ะอยู่ reactor ขวาบนตลอดเวลาไม่ได้
ล่อลวงอ่ะเราล่อลวงอ่ะ
ไม่ได้ล่อลวงแต่พี่ไม่ยอมขึ้นมาถ้าพี่ขึ้นมาพี่รู้แล้วว่าผมเป็นอะไร ไม่แต่ตอนนี้ไม่ต้องขึ้นมาแล้วนะผมไม่ต้อนรับแล้ว
เมื่อกี้ใครอยู่แอดใครอยู่ตรงทางเดินใครทางเดินแอดมินที่ประจร
ไม่ทราบครับพี่ยาวเกินครับ ไม่รู้ผมไม่รู้ไง
ทางเดินแอดมินน่ะใครอยู่เมื่อกี้เห็นแบบ
ไม่รู้ถ้าไม่มีใครอยู่ผมเสียสละก็ได้ครับพี่อาจจะเป็นผม ผมเสียสละเอง
ถ้ากูเป็นนายกสัญญาว่ากูจะเอา EMP ออก
พ่อบ้านอยู่ไหนพ่อบ้านอยู่ไหนพ่อบ้านอยู่ไหน
แต่ไปครับ
อเล็กอยู่ไหน
ผมก็บอกว่าโอ้โหกูต้องบอกสองรอบแล้วเว้ย
เอ๊ลำตันอยู่ไหน
อยู่ตรงเม็ดปี
เบอยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
อยู่ลำพัง
ว้าวเวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
องมาทำไมกูร้อง
พี่บอลอยู่ไหนพี่บอลอยู่ไหน
อะผมเหรอ
ปณิธานเดิมป่ะ
ผมอยู่น่าจะแอดมินเลยไอ้ตรงสามไอ้ทางต่อแอดมินไวเท่าที่ตกปุ่มเลยตอนเนี้ย
ก็พี่บอลเนี่ยตอนนั้นอ่ะ
ฮะ
นั่นน่ะพี่บอลหรือเปล่าตรงนั้นน่าจะใช่
ผมยังบอกยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าพ่อบ้านครับในเกมที่แล้วเขามีประเด็นกับผมครับชีวิตสดใสอย่างนี้โดนซะ หนึ่งดอกก่อน
พี่จอยไม่รู้อยู่ไหนครับแต่แบรี่แทนเป็นครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ TMP นะครับ
มั่วอย่างเงี้ยคิดอะไรได้ก็พูดอะเราอะดูซิว่าผมเป็นอะไรอะดูเอาเองแล้วกัน กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
โอเคโอเค
เอาละครับน้องๆทีนี้เราก็จะกลายเป็น swapper แล้วนะพี่จอก็จะคิดว่าเราเป็น swapper แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่านะพี่จอน่าจะเป็นหมอนะครับผมซึ่งพี่จอนเขากลัวผมแต่ว่าเขาน่าจะเป็นหมอจริงๆแต่ ว้าวเราต้องสร้างหลักฐานปลอมทั้งหมดเลยนะว่าเรานั้นไปไหนมาบ้างนะครับผมจะทำให้เหมือนว่าผมมาไปทางซ้ายเนี่ยเดินเหมือนเดินลงไปแต่ความจริงไม่ลงไปนะคือทำเหมือนเดินลงไปแต่ความจริงไม่ลงไปนะครับผมถ้าผมไปทางซ้ายนะครับผมแต่ความจริงก็ไม่ลงไปนะครับ ไม่ลงไปนะครับผม ดูสิ พี่จอยวิ่งตามผมหนักมากเลยอ่ะ
เราสงสัยเฉยๆยังไม่ได้เลย
ไม่ต้องสงสัยผมเลย
ไอ้แทนมันเป็นอยู่แล้วคนหนึ่งอ่ะเอาทีพีออกกันเกาะ
ไม่ได้แต่ว่าอันนี้พูดจริงๆนะพี่ตรงใน weapon อ่ะที่แบรี่แทนเดินขึ้นมาผมเห็นจริงแต่ว่าผมเห็นแบบเหลื่อมๆนะขนาดผมไม่เห็นเหลื่อมๆพี่จอนอยู่ข้างหลังผมอ่ะ
มันเดิน
พี่จอนมาข้างหลังผมพี่จอนจะเห็นแทนได้ไงพี่
ก็มันสวนตรงคอมมูตรงเสาคอมมูนะเดินสวนออกมานะ อะไร
mission พี่จอนอ่ะ พี่จอนรู้ยังเหรอว่าผมเป็นอะไรทีนี้
โอเคกูเชื่อแล้ว
ยอมหรือยัง
กูยอมแล้ว
<laughs> ตกลงนี่กูเป็น swapper แล้ววะเนี่ย <laughs> กูเป็น swapper แล้วเหรอ ไม่ใคร swap กันวะเนี่ย ตอนนี้ swapper ตัวจริงน่าจะรู้แล้วว่าผมอะแม่งเป็น Joker นะครับ <laughs> เอาละไอ้หนูถึงเวลาแห่งความบันเทิงแล้วไปเล่นเจ็ตสกีกันหน่อยดีกว่าชิวๆนะวันนี้ หิมะตกนี่มันช่างดีจริงๆเลย เย้า ในบ้านแม่ห้ามใส่รองเท้าเจ็ตสกีเข้ามาเข้าใจเปล่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยนะไป โยโยต่อจากนี้ไปให้เรียกผมว่า เล็กนักเซิร์ฟนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าผมนะฝึกมา7 ปีอะผมเล่นมาโหดขนาดไหนดูแล้วกันจับเซิร์ฟไปดีแล้ววิ่งวิ่งไถแบบนี้แบบนารูโตะแล้ววิ่งไปแล้ววางเซิร์ฟครับไป นี่ครับขึ้นลูกกันนาด
สองคนเลย ผมรู้แค่ว่าใครฆ่าใครแค่นั้นน่ะผมรู้
เอาว่ามาก่อน
อ่ะไอ้แทนเป็นคนฆ่าพี่ขวดแล้วก็บอทเป็นคนฆ่า ไอ้แทนอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่บอดเดินกับผมอยู่ข้างบนซ้ายครับ
ไม่ผมอยู่ตรงนั้นตอนนั้นอ่ะตอนนี้อยู่ผมอยู่ตรงนี้เลยตรงพี่จอนพูดเลย
อ้าวแล้วใครอยู่ตรงนั้นข้างบนกับกูล่ะเฮ้ย
อ่ะบอดเป็นนะครับพี่ขวดฆ่าตัวตาย
แบรี่แทนฆ่าพี่ขวดพี่จอน
ไม่ใช่ก็ มันขึ้น the report suicide อ่ะ
อ๋อผมพี่บอดพี่ขวดใช่ถูก
พี่ขวดฆ่าตัวตายและบอดเป็นคนฆ่าไอ้แทน
อ๋อพี่บอดกะจะเล่นเป็นตำรวจ
ผมคิดว่าพี่จอนเป็นโจ๊กนะผมไม่โหวตพี่จอนนะ
แล้วใครเฮ้ยแล้วใครอยู่ข้างบนกับกูล่ะเฮ้ย
อันนี้ผมพูดความจริง
น้องออมหรือเปล่า
ไม่ใช่น้องออมไม่ใช่เพราะมันคือตัวพี่บอด
ใช่พี่จอน
งั้นก็น้องออมมาล่ะ ไม่น้องออมน้องออมน้องออมงั้นน้องออมมาล่ะ
เอาบอดก่อน
ไม่ผมโหวตน้องออม
บอดนะ
น้องออมโว้ยน้องออมเป็น
กูตั้มเลยนะ
ว้า ใครเขาสลับวะเนี่ย
หมดแม็ก
พ่อบ้านปรับเป็นตายคู่เหรอ
อ้าว อย่างนี้วะยังอยู่เดี๋ยวกูยังชนะกูยังอยู่นะ เดี๋ยวนะไป ก็บอกแล้วมันยังไม่จบ
แทนวิญญาณหลอนเหลือเกินหาย
เฮ้ย หมดเวลาแล้วอ่ะเฮ้ย หมดเวลาแล้ว15 วิรอเลยรอเลยไม่จบไม่ง่าย ผมยังยืนยันคำเดิมว่าน้องออมแล้วผมก็จะโหวตน้องออมตั้งแต่วิแรกเลยจบแล้วจบเลยเลยเร็วๆเลยช้าไม่ได้แล้วเสียเวลาว่ะ เสียเวลา เสียเวลาชิบเป่งเลย
อะไร
ผมบอกว่าน้องออมเป็นโหน้องออม ตั้งแต่วินาทีแรกเชื่อผมเมื่อกี้น้องออมแปลงร่างมา
ว่าถ้าอเล็กพูดจริงอ่ะผมกับจอนอ่ะ จับพี่บอดอ่ะแล้วพี่บอดน่าจะเป็นจริงแล้วมันมี double kill จริงด้วย
ใช่
ก็ไป ออม
ถูกต้องน้องออมแปลงร่างมาเป็นพี่บอดอย่างนั้นเหรอ อ้าว
ตายซะ
มาใครใช้ผมคิวมานี่มานี่ มานี่
โอ้โห
อยู่เฉยๆเฉยๆเลียงรอ17 วิ17 วิรอหน่อยนะไม่ต้องรีบ
ยังวะ
เฮ้ยรอ5 วิรอ5 วิไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เนรคุณจริงๆเนรคุณจริง
ๆอ้าวไม่จบว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
รอพ่อบ้านรอมานี่รอยืนไว้ก่อน ไม่เข้าใจเรื่องราวอะไรทั้งนั้นเลยเหรอเราน่ะฮะ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว มานี่จะไปไหนไปแก้ทำไมนี่คือต้องไปแก้แล้วเหรอ30 วิโอเคเดี๋ยวโดดท่อแป๊บนึงเอาแล้วทำไมกูโดดท่อได้
เจสเตอร์ฆ่าได้ยังไง
โอเคโอเคโดดท่อโดดท่อหนึ่งมานี่มานี่ประวันอยู่ไหนมานี่
กูยอมกูยอม
มานี่ มามอบมามอบเร็วๆจะไปไหนมานี่กลับมานี่ยืนอย่าหนี <laughs> นี่ยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อความเท่ โหวตตัวเองด้วย
เอ้า เอาแต่ Jester มึงฆ่าได้ไงวะ
อ้าว ก็บอกแล้วหล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่
หล่อเท่
Jester อันดับหนึ่งของโลกอะพี่เขาต้องฆ่าหมดยานแล้วเขาก็เอาตัวเองอยู่รอบสุดท้ายเว้ยเฮ้ยโอ้โห สุดยอดป่ะพี่
จริง
พับกบ stream สดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน